แต่มันจะเกิดในระหว่างในปีหน้าเนี่ยมันจะเกิดการ rebound ของ Bitcoin ขึ้นไปแรงๆ มันเป็นทองคำนะครับในสกุลดิจิทัลเพราะระบบการเงินมันเปลี่ยน กลุ่มที่มันเป็น เอ ไอ อ่ะมันไม่ได้ถูกนะ แต่มันจะมีกลุ่มธุรกิจเก่าๆมันถูก disrupt อ่ะ มันจะเจ๊งระเนระนาดเลยฮะอันนั้นเนี่ยมันจะทำให้หุ้นมันลงนะฮะกลายเป็นว่าไอ้หุ้นที่ไอ้ไอ้หุ้นที่คุณบอกว่าหุ้น value ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะลงเยอะ หรือธนาคารพาณิชย์อ่ะที่ไม่ได้เข้าสู่ระบบบล็อกเชนอ่ะ ไม่ไม่ได้เข้าไป payment นะครับกับเขาอ่ะยังเป็นระบบเดิมๆอยู่นะครับก็ไม่ไม่ล้มอ่ะฮะก็จะถูก take ไป คราวนี้กีตาร์ถามว่ามีการทำ all time high ไหม มันไม่มีอะไรหรอกครับเพราะ Bitcoin มันก็กินไม่ได้นะ แต่ในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เป็นทองคำนะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ